คุณ
นี่นายทำอะไรอ่ะ
พอดีผมเห็นข้าว กับอาหารทะเลอยู่ในครัวนะครับก็เลยจะทำข้าวต้มให้คุณวุ้นทาน นั่งก่อนสิครับ
เหรอ นี่ นายทำของพวกนี้เป็นด้วยเหรอ
เป็นสิครับก็คุณแม่กับพี่หลิมอะสอนผมมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
อืม นายนี่ก็เก่งเหมือนกันเนาะ ฉันน่ะตั้งแต่เล็กจนโตทำอาหารอะไรใครเขาไม่เป็นเลย นี่ ฉันลองกินแล้วนะ
ลองดูครับ
กินได้แน่นะ
ได้แน่ๆครับ เป็นไงครับ
อืม นายนี่ก็เก่งเหมือนกันเนาะทำกับข้าวอร่อยดีเหมือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับ คุณวุ้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดคุณวุ้นอยู่กับผมอ่ะ ผมจะดูแลปกป้องคุณวุ้นเองครับ
นายวัชรา เอ้ยนายวัชราอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
อยู่ไหนเล่า
อยู่ข้างหลังคุณวุ้นเนี่ยครับ
เฮ้ย ไปอยู่หลังฉันเงี้ยไหนบอกปกป้องฉันได้ไง
ไฟมันดับนี่ครับคุณวุ้น ทำไงกันดีครับ
โอ้ ก็ไปสับไปดูคัทเอาท์กันดีไปตามฉันมา ฉันพาไปเองเร็วๆ
รอด้วยครับรอด้วย
เดินดีๆไม่ บ้าเนี่ย เดินดีๆไม่เป็นเหรอ
รอด้วยครับคุณวุ้นคุณรอด้วย
คุณหลิมฟังผมอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
คุณไม่ต้องมาอธิบายอะไรฉันหรอกค่ะ
คือ ผมกับสจีเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันแล้วนะครับ
แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่คะ
เกี่ยวเลยครับ ก็ ผมกลัวคุณหลิมจะเข้าใจผิด
ฉันจะเข้าใจอะไรทำไมคุณจะต้องมาสนใจด้วย
ผมต้องสนใจครับ ผมชอบคุณครับคุณหลิม
คุณวุ้นครับผมว่าเดี๋ยวผมโทรไป1111ศูนย์บริการภาครัฐเพื่อประชาชนก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อหน่วยงานที่ดูแลเราให้ ติดแล้วครับคุณวุ้น
ไม่ต้องหรอก นี่ฉันก็ทำได้ นี่ไงติดแล้ว
สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการภาครัฐเพื่อประชาชนยินดีให้บริการค่ะ ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมคะ
เซซีอาลีเจ็กนัง แตงใจเพียงก็ยังรักเธอ อ่ะอากี้นั่งกล่องสิคุยกันกล่อง เนี่ย วังนี้ไปไหนมาทั้งวังฮะ
ไป กินข้าวกับเพื่อนมาเจ๊
ไปกินข้าวกับเพื่อนสาวคงที่สวยๆใช่ไหม และเจ๊ก็ยังเป็นหมอดูแม่งๆดูได้ด้วยว่าผู้หญิงสวยๆของนางจะต้องเป็นลูกสาวอาคุณพี่สมองที่มีชื่อว่าคุณซาลิมใช่ไหม
โอ้โหลิงไปลิงมาสนใหญ่เลย
แหมแค่ โทรศัพท์ เอามาสิ
ของคุณสุกี้ค่ะ
แล้วถ้าใครโทรมาเนี่ย
อุ๊ยบูฮูค่ะกับเพิ่นสิเว้ากับเจ้าแม่บ่ได้เว้ากับข่อย คุณสุกี้ก็ถามเองแม่ค่ะ
ว่าวไปเหอะอีกหน่อยก็ชิงเองอะเจ๊ชิงมังแล้ว
คุณนายขามีอหยังสิใส่เหมยหัวอีกบ่
บอเมีย
บ่สั่นสิได้ไปนอนได้อค่ะเด้อ อันคุณสุกี้เดี๋ยวว่าโทรศัพท์เสร็จล่ะเอาไปไว้หมองเดิมเด้อค่ะสิได้บ่ต้องเอิ้นเหมยหัว ขอบคุณค่ะ
มังบอกว่าพูดเสร็จแล้วเอาไปเก็บที่เดิมจะได้มันจะได้ไม่ต้องไปเก็บเองมันขี้เกียจ
อ๋อ
พูดไปเลย
ว่าวเสร็จแล้วก็เอาไป
ว่าวไปว่าวไป
สวัสดีครับกี้พูดครับ
คุณกี้เหรอคะ สจีเองค่ะ
สจี
แหมไม่มีอะไรโทรมาไม่ได้หรอคะ
มีอะไรเหรอสจี
สจีคิดถึงคิดถึงคุณนะคะ ไม่ทราบว่า พรุ่งนี้ คุณกี้ว่างหรือเปล่าคะ
ไม่ว่างอะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเป็น วันมะรืนนะคะว่างหรือเปล่าคะ
ผมยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะ คงไม่ว่างเหมือนกันนะเอา แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมจะไปเข้าห้องน้ำ
คุณกี้ คุณกี้
อากี้ ใครโทรมาฮะ
สจีครับเจ๊
อาสจีเหรอไอ้ชา ยุ่งตายเลยเฮียแบบเนี้ย
ทีแรกก็นึกว่าว่าวกับอาซาลิมที่แท้ก็ว่าวกับ
คนหนึ่ง รักเธอหมดหัวใจ
นี่ นายทำอย่างนี้ให้ฉันน่ะ ไม่รู้สึกรังเกียจบ้างเหรอ
ทำไมต้องรู้สึกรังเกียจด้วยครับ คุณแม่ผมสอนมาว่า เป็นลูกผู้ชายอ่ะ ต้องดูแลผู้หญิงครับ
ถามอะไรอย่างนึงสิ ที่บ้านนายเนี่ย นายสนิทกับแม่ที่สุดเลยเหรอ
กับคุณแม่ ก็สนิทมากนะครับ แต่กับพี่หลิมแล้วก็พี่วารี ก็สนิทมากเหมือนกันฮะ
หรอ แล้วคุณพ่อนายอ่ะ
กับคุณพ่อก็สนิทนะครับ แต่ คุณพ่อชอบดูพระ แล้วก็สวดมนต์นะฮะ เลยคุยกับคุณแม่แล้วก็พี่สาวซะส่วนมาก
นี่ ถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม นายเป็นกระเทยหรือเปล่า
ผมเป็นผู้ชายครับคุณวุ้น
ผู้ชายเหรอ ผู้ชายที่ไหนเขามีเพื่อนกระเทยเยอะแยะเลยอะ
ผมจะเล่าให้คุณวุ้นฟังนะครับ สมัยผมเรียนน่ะ กีฬาผมก็ไม่ค่อยเก่ง เล่นอะไรก็ไม่ค่อยได้เรื่อง พวกผู้ชายอ่ะ ก็เลยชอบแกล้งผม แล้วก็ดูถูกผม พอไปสนิทกับผู้หญิง พวกแฟนเขาก็มาหึง มาหาเรื่องผม ก็ได้กระเทยกลุ่มนี้ครับ ที่ช่วยชีวิตผมไว้ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยสนิทกับกระเทยกลุ่มนี้แหละ
นายนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเนาะ นี่ เดี๋ยวก่อน มองตาฉันก่อนดิ นายไม่ได้เป็นกระเทยจริงๆเหรอ
ไม่ได้เป็นครับ
จริงอะ
จริงสิครับ แล้ว คุณวุ้นเป็นทอมอะฮะ
ทำไม เหมือนเหรอ ก็ดูเอาเองละกัน
อ้าว ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่วารี
หวัดดีจ้ะน้องเนตรมาหาตะวัดเหรอ
ค่ะ แล้วนี่พี่วารีทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็กำลังจัดขนมจ้ะเอาไว้สำหรับขายน่ะ
พี่วารีเนี่ยเก่งจังเลยนะคะ
มองหาตะวัดเหรอจ๊ะ ไม่อยู่แล้วจ้ะน้องเนตร
พี่วัดไปไหนคะพี่วารี
เขาก็ไปต่างจังหวัดนะจ๊ะกว่าจะกลับเนี่ยก็คงจะพรุ่งนี้ค่ำๆละมั้ง
ว่า น่าเสียดายจังเลยอะค่ะ เนตรมีธุระจะคุยกับพี่วัดซะด้วยสิ ถ้างั้นไม่เป็นไรอะค่ะ เนตรกลับก่อนดีกว่า
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ กลับดีๆนะ
ค่ะ
ตาวัดนะตาวัด เดี๋ยวก็เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นจนได้ ยายเนตรเนี่ยดูจะไม่ธรรมดาซะด้วย